ยินดีต้อนรับสู่การสอน debug ระบบ MR โครงการควบคุมระดับ component ของ AdvanSol เปิดแอป iCloud บนมือถือ ป้อนชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน ติ๊กเลือกข้อตกลงผู้ใช้ด้านล่าง คลิก เข้าสู่ระบบ หลังเข้าสู่ระบบ คลิกปุ่ม ส่วนตัวที่ด้านล่าง ค้นหา คู่มือและเครื่องมือในรายการ แล้วคลิกเข้า ค้นหาโครงการ MR คลิกดูรายละเอียด เข้าสู่หน้าคู่มือการติดตั้งโครงการ MR ขั้นตอนการสร้างสถานีบนคลาวด์ คลิก Debug ระบบ ในเมนู Drop Down คลิก สร้างสถานีบนคลาวด์ เข้าสู่หน้าการจัดการสร้างสถานี คลิก สร้างสถานีใหม่ เพื่อเริ่มกระบวนการ ตามคำแนะนำ กรอกข้อมูลพื้นฐานของสถานี ข้อมูลการเงิน ข้อมูลติดต่อ คลิก ผูกอุปกรณ์ควบคุม เข้าสู่หน้าผูกตัวควบคุมข้อมูล คลิก เพิ่มอุปกรณ์โดยสแกน QR สแกน QR Code SN ที่ด้านข้างกล่องควบคุมข้อมูล หมายเลข SN จะถูกเติมลงในช่องป้อนข้อมูลด้านล่างอัตโนมัติ ตรวจสอบให้ตรงกับ SN จริง คลิก ยืนยัน อุปกรณ์จะถูกเพิ่มเข้าไปในรายการรอการผูก เพิ่มตัวควบคุมข้อมูลทั้งหมดในสถานีตามขั้นตอนนี้ คลิก ยืนยันการผูก จนถึงตอนนี้อุปกรณ์ทั้งหมดที่สแกน ถูกผูกกับสถานีนี้สำเร็จกลับไปที่หน้าการจัดการสร้าง จะเห็นรายการสถานีที่สร้างแล้ว แต่ละสถานีมี2ปุ่มทางขวา คลิก แก้ไข สามารถแก้ไขข้อมูลสถานีได้ คลิก อุปกรณ์ เพื่อจัดการตัวควบคุมข้อมูล เพิ่มอุปกรณ์ใหม่ หรือลบอุปกรณ์ จนถึงตรงนี้การสร้างสถานีใหม่เสร็จสมบูรณ์ การเชื่อมต่อ Wi-Fi ในคู่มือการติดตั้งโครงการ MR คลิก Debug ระบบ ในเมนู Drop Down คลิก เชื่อมต่อ Wi-Fi เข้าสู่หน้าการตั้งค่า Wi-Fi เลือกสถานีที่กำลังตั้งค่าในเมนู Drop Down คลิกตัวควบคุมข้อมูลที่ต้องการตั้งค่าในรายการอุปกรณ์ ขั้นตอนแรกกรุณาคลิกที่ช่องเลือก เลือกเครือข่ายที่มีชื่อตรงกับหมายเลข SN ของตัวควบคุมข้อมูลที่กำลังตั้งค่า คลิกเชื่อมต่อ กรุณารอสักครู่ให้การเชื่อมต่อเครือข่ายสำเร็จ ขั้นตอนที่ 2 กรุณาคลิกที่ช่องเลือก Wi-Fi ของเราเตอร์ เลือก Wi-Fi เราเตอร์ และกรอกรหัสผ่าน Wi-Fi ดังกล่าว คลิกไปตั้งค่า รอการเชื่อมต่ออย่างใจเย็น เมื่อแจ้งว่าเชื่อมต่อสำเร็จ แสดงว่าอุปกรณ์นี้เชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จสมบูรณ์ ทำตามขั้นตอนข้างต้นสำหรับตัวควบคุมข้อมูลทั้งหมดที่ผูกกับสถานีนี้ จึงจะเสร็จสิ้นขั้นตอนการเชื่อมต่อ Wi-Fi การตั้งเครือข่ายอุปกรณ์ ในคู่มือการติดตั้งโครงการ MR คลิก Debug ระบบ ในเมนู Drop Down คลิกตั้งเครือข่ายอุปกรณ์ เข้าสู่หน้าการตั้งเครือข่ายอุปกรณ์ เลือกสถานีที่ต้องการตั้งเครือข่ายในเมนู Drop Down ในรายการอุปกรณ์ เลือกและคลิกตัวควบคุมข้อมูลที่ต้องการตั้งเครือข่าย เลือก string กลุ่มแผง คลิกเพิ่มอุปกรณ์ เข้าสู่หน้าการผูกไมโครคอนโทรลเลอร์ คลิกสแกน QR เพื่อเพิ่มไมโครคอนโทรลเลอร์ สแกน QR Code SN ของไมโครคอนโทรลเลอร์ หมายเลข SN จะถูกเติมในช่องป้อนข้อมูลด้านล่างอัตโนมัติ ตรวจสอบให้ตรงกับ SN จริงแล้วคลิก ยืนยัน อุปกรณ์จะถูกเพิ่มในรายการรอการผูก สแกนไมโครคอนโทรลเลอร์ทั้งหมดใน string นี้ เพิ่มเข้าในรายการรอการผูก หลังเพิ่มเสร็จคลิก ยืนยันการผูก ทำตามขั้นตอนนี้เพื่อผูกไมโครคอนโทรลเลอร์ทั้งหมดในแต่ละ string ของตัวควบคุมข้อมูลนี้ คลิกปุ่ม สแกน สามารถเปลี่ยนไมโครคอนโทรลเลอร์ทีละตัวได้ คลิกปุ่ม ลบ สามารถลบไมโครคอนโทรลเลอร์ทีละตัวได้ ไมโครคอนโทรลเลอร์เป็นแบบ1คูณ2หากมีไมโครคอนโทรลเลอร์เชื่อมต่อแผงโซล่าเพียง1แผง ให้เปลี่ยนเป็น T1 กดค้างที่ไมโครคอนโทรลเลอร์แต่ละตัว สามารถลากเพื่อเปลี่ยนลำดับในรายการ คลิกดูตัวอย่าง Layout เพื่อยืนยันจำนวนอุปกรณ์ใน string และว่า SN ตรงกับแผนผังทางกายภาพหรือไม่ คลิกปุ่ม เริ่มตั้งเครือข่าย หากโครงการมีตัวควบคุมข้อมูลหลายตัว คลิกตั้งค่าตัวควบคุมข้อมูลอื่น เมื่อตัวควบคุมข้อมูลทั้งหมดในสถานีได้เริ่มตั้งเครือข่ายแล้ว ให้กลับมาและ refresh หน้าการตั้งเครือข่ายอุปกรณ์ รออย่างใจเย็นจนตัวควบคุมข้อมูลแจ้ง ตั้งเครือข่ายสำเร็จ เปิดสถานี ในคู่มือการติดตั้งโครงการ MR คลิก เปิดสถานี ในเมนู Drop Down คลิก เปิดสถานี เข้าสู่หน้าเปิดสถานี เลือกสถานีที่ต้องการเปิดในเมนู Drop Down คลิกปุ่ม เปิด เลือกตัวควบคุมข้อมูลที่ต้องการเปิด คลิก ยืนยันการเปิด หากตัวควบคุมข้อมูลทั้งหมดในสถานีเปิดสำเร็จ สามารถคลิกเข้าสถานี เพื่อดูรายละเอียด ปิดสถานี ในคู่มือการติดตั้งโครงการ MR คลิก เปิดสถานี ในเมนู Drop Down คลิก ปิดสถานี เข้าสู่หน้าปิดสถานี เลือกสถานีที่ต้องการปิดในเมนู Drop Down คลิกปุ่ม ปิด เลือกตัวควบคุมข้อมูลที่ต้องการปิด คลิก ยืนยันการปิด หากตัวควบคุมข้อมูลทั้งหมดในสถานีปิดสำเร็จ สามารถคลิกเข้าสถานีเพื่อตรวจสอบ จนถึงตอนนี้ การตั้งค่าและ debug ระบบโครงการ MR เสร็จสมบูรณ์